สาขาใหม่
ร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยนะคะได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโปรโมชั่นช่วงเปิดร้านนี้นะคะได้จัดกันมาอย่างเต็มๆค่ะทั้งแถมทั้งลดทั้งการดูแลหลังการขายแบบครบเครื่องเรื่องแว่นที่ร้านนะคะก็มีแว่นตากว่าพันแบบให้เลือกค่ะซึ่งทุกคนจะได้แว่นตาที่เหมาะกับค่าสายตาเข้ากับรูปหน้ามากที่สุดค่ะคุณสรานันท์เรียนธงสายหรือว่าพี่น้องนางผู้จัดการร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยบอกนะคะว่าหากใครที่มีปัญหาด้านสายตาไม่ว่าจะสายตาสั้นยาวเอียงหรือต้องการมองหาแว่นกรองแสงสำหรับน้องๆหนูๆวัยเรียนที่นี่ก็มีครบทุกแบบให้เลือกค่ะซึ่งก่อนที่ทุกท่านจะได้แว่นตาไปนั้นทางร้านจะมีการตรวจวัดค่าสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์อย่างละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีซึ่งจะทำให้ทราบว่าค่าสายตาแต่ละคนเป็นอย่างไรแต่ละข้างเท่ากันหรือไม่เพื่อที่จะได้แว่นตาที่เหมาะกับสายตาใส่แล้วช่วยถนอมสายตาซึ่งดีกว่าการซื้อแว่นแบบสุ่มที่ไม่ผ่านการตรวจวัดเพราะอาจจะได้แว่นที่ไม่ตรงตามค่าสายตาทำให้สายตาแย่ลงไปกว่าเดิมด้วยค่ะนอกจากนั้นแล้วทางร้านยังมีโปรโมชั่นมากมายช่วงเปิดร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สิบ วันเท่านั้นนะคะทั้งลด ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแถมเลนส์แบบเปลี่ยนสีอัตโนมัติเลนส์บลูป้องกันแสงสีฟ้าเลนส์ multi-coat ซึ่งราคาเริ่มต้นของทางร้านนะคะอยู่ที่ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะหากใช้ไปแล้วอะไหล่ชำรุดชิ้นส่วนเสียหายที่ร้านแว่นตาออร่านะคะยังมีบริการหลังการขายแบบครบครันไม่ว่าจะเปลี่ยนน็อตล้างเลนส์เปลี่ยนแป้นรองจมูกปรับแต่งทรงซึ่งไม่ใช่ดูแลเฉพาะลูกค้าร้านแว่นออร่าเท่านั้นนะคะหากใครซื้อแว่นจากที่อื่นแล้วแว่นมีปัญหาก็สามารถมาให้แว่นออร่าดูแลให้ได้ค่ะเพราะคุณน้องนางบอกว่าที่นี่จะดูแลทุกคนดั่งญาติมิตรสำหรับใครที่มีปัญหาด้านสายตาหรือผู้ปกครองที่อยากตัดแว่นให้บุตรหลานหรืออยากได้แว่นในราคาย่อมเยาแต่เหมาะกับสายตาของท่านก็มารับคำปรึกษามาตัดแว่นกันได้ที่ร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยตรงข้ามโรงเรียนสคนซึ่งเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มครึ่งซึ่งร้านกว้างไม่แออัดมีแว่นตาให้เลือกมากมายกว่าพันรายการโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง ค่ะ
ก็ทางโปรโมชั่นของร้านเราพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ร่วมมาร่วมแสดงความยินดีกับนางนะคะ ก็คือเปิดร้านวันนี้เลยนะคะ วันแรกเลย โปรโมชั่นพิเศษก็คือแถมฟรีนะคะ ในส่วนของตัวเลนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์กรองแสง เลนส์หน้าจอมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ และที่สำคัญค่ะเป็นเลนส์เปลี่ยนสีอัตโนมัติ ก็จะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านได้เลยค่ะ คุ้มมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ส่วนลดกรอบนะคะ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ นางมีเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงก็คือรองรับลูกค้าได้ตั้งแต่ราคาหลักร้อยเลยค่ะ จับต้องได้นะคะ ก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆเลยค่ะ คุ้มมากๆค่ะ ทางร้านนะคะ ตั้งอยู่ตรงหน้าโรงเรียนสคนนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง เปิดบริการทุกวันนะคะ วันนักขัตฤกษ์ก็เปิดบริการค่ะ รองรับลูกค้าทุกวันเลยค่ะ